แม่นันพี่วาย
เกี่ยวหนูเป็นไร ทำไมมันออก
พี่อิ๋วพี่สวยดิโอ้ยสวย
เราไปโดนตรงจากพวกผู้ใดเปล่า
สวยมากเลย
ชุดแม่ก็สวยเหมือนกันเนี่ย
ฉันอยากได้อันเนี้ย
ฮะ
ฉันอยากได้อันนี้
จะได้แบบนี้บ่
ไม่ฉันอยากได้มาอะไรอันนี้
เอื้อยเอื้อยไม่แง่แดงอยากได้เสื้อไพ่
เริ่มก็อยากได้อยู่เด้
ฮะ
ได้แต่ผู้เดียวจาก
เอา
ข่อยก็อยากได้อยู่เด้
ได้เทละหน่อยพอได้ตื้มกันไปนี่ละอ่า
เบิดขึ้นข่อยได้เศร้าบาทหนึ่ง
เอา
แต่อีตนแต่อีตน
มันขึ้นตี
ไปเบิ่ง ออกฉากอยู่เบิดขึ้น
มี
คุณลองคนออกฉากเดียวนึงได้เป็นพุ่มเป็นห่วงอยู่
โอ้ยกระบาเกินไปเนาะ
เฮ็ดบาปเนาะ
เดินทางไกลมาก
คุณลองคนออกฉากเบิดขึ้นได้เศร้าบาท
สามร้อยกว่า
คุณลองคนออกฉากเดียวได้เป็นพุ่มเป็นห่วง
หนวกหูอีสายหมอยแล้วมันห้องหมดคืนโอโรด
คิดว่าเราสิอยากอายหมู่บ่เอา
สะออน
ฮะ
เราได้มาได้ผู้เดียวเราอยากอายบ่ นอนตื่นมาก็ได้เลยอ่ะ
เจ้าก็บ่เคยจะอายหมู่อยู่บ่
เนาะพอยังว่าบ่จบว่าจากพนมไพรไปหนองบัวแดงพยาภูมิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ ๆ นะครับ
ลงห่านพี่น้องเก็บของเลย
ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
บ้าน LN ครับ
กล้องหันหมดแล้วเนี่ย
เจมส์บอลรับจ้างเด้อเห็ดมาไล่เสื้อไผ่เหลิมใช่กับแนนบรรยพร
อ่าไม่
บ้านไว้บีก็เฮ็ดมา
นะครับ
ไม่ต้องจ้างพี่บอลค่ะ
ให้โลด
เพราะว่าพี่บอลคิดเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
โอ้ย
หนูเย็บเป็น หนูเย็บเอง
บ้านไว้บีก็เฮ็ดมาให้ให้โลด
โอ้ยเพิ่นอยากเสื้อไผ่แม่หนู
อ๋อ ไม่หยัง ไม่อย่างก่อนได้ค่ะยี่สิบบาทไม่หยังเย็บมุกใหม่มุกใหม่
อีหยังนี่อีหยังนี่ มุมใหม่มุมใหม่อยู่
นี่ต้องขออันนี้ต้องขออันนี้จ้าหมดเวลาโซเลแล้ว
โอ้ยห้องลงนี่เสียงกล้องเลยนี่ มันมันลงครับ
บ้านฮักเอลเอเฮาเป็นไงเฮา
มาทางเอลเอา
บ้านฮักเอลเอเฮาไหม
หนู หนู เสียใจด้วยนะเขาจะเอากันเองแล้ว
บ้านฮักเอลเอว่างในแม่
อ๋อ ที่สู้หยอก
L A L A อะไร
หยอกบอแมนดอกหยอกกันดูดูๆนี่มันมีจุดประสงค์เลยนี่
มันเมียเนาะ
โอ้ย
มือนี่ล่าสุด
อีหยัง
บอกว่าบอกว่าได้นอกกินจากออาดมาทั้งสาม
สารภาพมา ออาดมิง
คอยก็เลยว่าเจ้าโตเขาแรกพี่ว่าสันเพิ่นก็ยิ้มบุยบุย
แมน
เอ้
รู้แล้วจะได้มาน้ำออาดเลยได้น้ำอวิท
ย
ออวิท ออวิทยุ
อ่า
แสดงว่าที่พี่วิทย์ที่พี่วิทย์เล่าโพสต์ว่าคิดถึงอหย่างทักมาอหย่างนี้เพื่อนนี่มันบอืก
อ ม
หมู่บ้านขอโทษผมไป
พี่น้อง
แรกกับอาจารย์สุวิทย์
จริง ๆ แล้วเนี่ยพรบ่รู้เรื่องอย่างเลยบ่บ่รู้เรื่องอีหยังเลยว่าเขาสองคนเป็นอะไรกัน
พี่พี่แม่แม่ บ้านฮักเอลเอว่างไหนครับ
โอ้ยจะที่ให้เป็นครับทุกคนไง
เจ้ากันไป
ฮะ
เจ้าต้องกันไปเฮี้ยงกันดู
ทำแล้วใส่เกือบใส่เกือบซ้ำกันแล้ว
เดี๋ยวเฮี้ยงกันเบิ้งเบิ้งคักๆหันหน้า
สัมผัสเอ่ยเหมือนกันน่ะมาหอมเบิ่งมันหอมคือเก่าบ่
ให้หอมอีกนะ
เหลืองหอมแก้ม
เออ
หอมคือเก่า
ฮะ
หอมคือเก่า
หอมคือเก่า
แมน
พี่หอเด้อขอบคุณครับ เจ๊หมวยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าเฝ้า
นิดนึงนิดนึง
ไม่เบาค่ะ
ครับ
อันรถแม่ถือเป่าไปเป็นที่รถไปอยู่ซอยแม่นะเร็วๆ
เป็นนางย่างเดียว
ว่าแต่แม่กลับอะไรเด้อมื้อนี้
อ้ายเอ้ยอ้ายอย่าหลายใจได้บ
มา
ใจเดีย่วครับ
ป้าไม่เป็นชุดแล้วไปอยู่รถไปที่แม่นะรถที่แม่นะนะ
หนึ่งคำขอ
ให้แม่จับมือจับ
ตอนนี้เมียว่าได้ย้อนรถทิพย์
แม่ แม่แม่แอนนอดีมันคือแต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ย
จับ จับ จับจับมือว่าได้เงินได้ลูกแม่เหมือนเงินแล้ว
ฮะแอนนอดีมันเก๋สบอแม่
แม่
ว้าย
จับมือนะเด้อ
บ่ได้เด้แม่
แม่สุด
แอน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 นอดีคือแต่งตัว เป็นเกย์
หนูลงมาอีกเด้อ
ซอยเลยนะเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
แอนยาย
คือมวนเถอะ
แอนอรดีแต่งตัวเป็นเกย์บอก
มวนบ่พี่น้อง
ลูกคนที่เมียบ้านที่บ่มีผู้อยู่รถไป
ไปเนี่ย
แม่หนาไม่
เอียมอเอียมอเอีย
ไม่อยู่ใจโมนี่แหละฮะ
แม่แอนแม่แอนอรดีแต่งตัวเป็นผู้ชายทำไมอ่ะ
แม่จะ
ไปแล้วแล้วแล้วเขาสองคนก็ไปด้วยกัน
แอนอรดีเป็นเกย์อ่ะ
อุ๊ย พี่น้องบ๊ายบาย วันที่แปดเจอกันครับ ครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อุ๊ย
เอาเอาไหม
อุ๊ย
ก่อนมา
เธอปัญญพรเธอไม่รู้อะไรซะแล้ว จริง ๆ แล้วเขาจริง ๆ แล้วเขาออกกันครับพี่น้องสองคนนี้
เฮ้ยมุกข่อยปรึกษาธุรกิจกันอยู่
โอ้ย
วัญญพรเธอเตรียมโตเลยจ้าถึงเตรียมโตเป็นใหม่เลยจ้าวัญญพร
ลงหานเดียวโอ้คอยก็เลยไปลงหานผู้เดียวดูแลตัวเองดีแล้ววันจะพรเขาดูแลกันคอยได้ดูแลเจ้าของไม่ใช่วิทย์เจ้าเบิ้งอันนี้
นี่ นี่
พี่วิทย์จะมาเบิ้งอันนี้ ศิลปินเจ้าเนี่ย
เขามีอะไรกันแล้วมันไปแล้วพี่น้องเขาก็
หอมแก้มหอมเลย
อ๋อ
หอมเลย
อันนี้ก็สนับสนุนเซ้ยโอ้กูปวดหัว ไปเก็บของโอ้ย